อัญเชิญค่ะ คุณภรรเมียค่ะ โอ้โห ต้องออกมาอัญเชิญ
นี่นี่นี่วันนี้จะพามากินร้านลับร้านในตำนานเห็นประตูสีแดงนี่จำได้ยังเนี่ยว่าร้านอะไร
นี่ฮะ จะอยู่หลังอัสสัมศรีราชานะฮะ ชื่อร้านป้าวาประตูแดงนะทุกคน เขาจะอยู่ติดตรงประตูแดงเนาะเด็กอัสสัม
จริงๆรถเราอะรถเราเข้าธีมเลยนะเธอ
เฮ้ย เออว่ะ
เอ้ย
<laughs> เด็กอัสสัมก็ตั้งชื่อให้ นี่เขาเปิดมานานแล้วเนาะ
ใช่คือเด็กๆอะเขารู้จักกันดีเป็นขวัญใจเด็กที่นี่เลยเอาจริงคือไม่ได้มานานแล้วนะเมนูทีเด็ดเขาต้องเป็นพวกหมูหมักเลยที่เราชอบมากคือหมูหมักไข่คนเธอ
พี่เอามีหมูกรอบไหมวันนี้ถามพี่เขาไหมมีหมูกรอบไหมวันนี้
มีหมูกรอบไหมคะพี่วันนี้ มี
มี เอาพี่เอาหมูกรอบไข่คนพริกเผาอะแค่นี้ก็พอแล้วนะคนละอย่าง
ใช่กินแบบเบาๆบ้าง
นะ นี่จริงๆอะทุกคนเขาจะมีหลายอย่างนะประมาณนี้แต่ที่เด่นๆเลยที่ต้องมาโดนก็คือหมูหมักนะหมูหมักกะเพราไข่คนก็น่ากินนะทุกคนประมาณนี้ของเธอสั่งเป็นอะไรพริกไอ้ทอดกระเทียมเหรอ
ใช่เขาจะเอาหมูมาไข่คน
โอเค
กินแบบไม่เผ็ดบ้าง save ท้อง
พี่จ๋าเอาเนี่ยจาก3อย่างจ้ะพี่จ๋า
ค่ะ
เอาพิเศษหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
ค่ะ
โอเคนี่อู้ดูแต่ละอย่างเขามีปลาดุกด้วยนะไก่ทอดนะ แต่ละอย่างน่ากินมากมักกะโรนีที่นี่ก็เด็ดนะทุกคนลองสั่งดูบรรยากาศร้านก็จะเป็นบ้านๆแบบนี้นะฮะ เอาน้ำข้นจ้ะพี่จ๋า น้ำข้นเนาะโอเค บรรยากาศร้านบ้านๆ
เอาจริงคือร้านเนี้ยเป็นตั้งแต่แบบสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เธอจนตอนนี้คือเป็นรุ่นลูกแล้วนะเป็นลูกป้าวามาขายแล้ว
ใช่ ใช่ก็ตั้งแต่คนมาเรียนอะจนคนนี้เรียนจบไปทำงานกันหมดแล้ว <laughs> นี่ของใครอะมาแล้ว
อุ้ยของเธอคือหมูกรอบไข่คนน่ากินมาก
ไหนๆให้ดูไข่คนให้ดูไข่คนเอาไข่ดาวออก
ให้ดูให้ดู นี่คือเหมือนเขาจะเอาหมูกรอบไปคลุกคลุกกันเนาะ
นี่หมูกรอบไข่คนพริกเผานะฮะที่ผมสั่งไปนะ
ใช่
จะเป็นพริกเผามาเยิ้มๆแบบนี้เนาะ
ทำไมเวลาคนอื่นสั่งแล้วมันดูน่ากินกว่าของที่เราสั่ง
กินไหมล่ะให้เธอลองชิมกัน
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยอ่ะขอใส่พริกด้วยขอใส่พริกด้วย
เนี่ย ไป นี่ที่เด็ดพริกน้ำปลานะ
แต่เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าจะกินแบบ save save ท้องนะ
เนี่ยโรยน้ำปลาพริกไปแบบนี้นะ พริกมาแบบเดือดๆ <laughs> สะใจหมูกรอบเขาชิ้นใหญ่อยู่นะเนาะ
ใช่เธอดูชิ้นเดียวก็คือเต็มช้อนเลย
ครับ เสียงกรอบมากหมูกรอบมันต้องแบบนี้
อืม คือมันจะมีความแบบหวานหวานนัวนัว
ใช่พริกเผาว่ามันจะเป็นกลิ่นหอมพริกเผาอะเนาะเธอเนาะ
ใช่แล้วเมื่อกี้พอเราใส่พริกไปใช่ปะมันตัดเผ็ดกันเลยอ่ะ
ใช่ กินคู่กับไข่คนนะทีเด็ด
อร่อยจริง
อันนี้ของน้องแจ่มนะฮะมาแล้ว
อืม
จะเป็นหมูหมักไข่คนเนาะอันนี้เป็นทีเด็ดของ
ใช่
signature ของตำนานเลยนะเอาไข่ออกเอาไข่ออก ให้ดู ว้า
อืม
วเป็นไงดูความน่ากินฮะจะเป็นหมูหมักคล้ายๆหมูหมักที่ทำราดหน้าอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
แต่ว่าเขาเอามาทำแบบเหมือนผัดคล้ายๆผัดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทอดกระเทียมคล้ายๆประมาณนั้นอะทอดกระเทียมพริกไทย
เอามาคลุกๆกับไข่อะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ปล่อยช้อนเลยอะ
มันอร่อยจริงอ่ะมันเผ็ดๆดีอ่ะ
<laughs> อื้อฮือ
อืมเธอ
เสียงหนังคือกรอบมาก
มันมีความฉ่ำความหวานของไข่อะชอบมาก อันนี้จะเป็นต้มยำน้ำข้นที่พี่แชร์สั่งไปนะ วันนี้กินเป็นปลานะทุกคนโหเต็มชามแบบนี้เลย
อืม ชามเขามาใหญ่มากดูเทียบกับตัวน้องแจ่มเห็นไหม ชามใหญ่จริงทุกคนนะ
แล้วดูน้ำข้นของเขาก็คือข้นจริง
เห็นร้านบ้านๆแต่รสชาติดีนะฮะทุกคนนะ เป็นไง
เปรี้ยวเผ็ด แต่ตอนนี้ลิ้นพองแล้วนะ
<laughs> ร้านตำนานร้านตำนาน
ใช่
<laughs> ให้ดูเนื้อปลาเนื้อปลาเข้ามาชิ้นใหญ่นะ
เธอดูอันนี้คือแค่ชิ้นเดียว แต่ดูควันก่อน
ให้ดูความน่ากินกันใกล้ๆนะฮะโอ้โห นี่จะเป็นหมูหมักจะดู texture นะจะเป็นหมูหมักแบบนี้นะฮะนะ
ใช
ราดกับน้ำปลาพริ่กอะไรนี่ขับรถมาตั้งไกลเพื่อสิ่งนี้เลยนะบอกเลย
เพื่ออันนี้เลยมาแบบแต่เช้าเลยเพราะกลัวคนเยอะ ให้ดูให้ดู
ใช่ ดูฮะทีเด็ดฮะไปฮะ
อืมเคยยัง
เจ็ดดวง
รสชาติเขาอ่ะ มันจะออกหวานหวานเค็มๆนะทุกคนแล้วก็หอมพริกไทย
นะแล้วก็
ถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะก็คือไม่ต้องใส่พริกอร่อยเลย
ใช่มันจะนัวๆมันๆแบบไข่ที่เขาคนไปอะเนาะใช่ไหมเนาะ
อืมอร่อย
แล้วหมูมันจะนุ่มๆ creamy กับไข่คนนะมันลงตัวเลยนะเธอ
หมูอ่ะเหมือน feel หมูที่แบบเรากินในราดหน้าเลยเธอ
ใช่
หมูนุ่มมาก
ให้ดูฮะชิ้นหนึ่งโอ้โหเต็งๆใหญ่มาก
เอาไม่รู้
<laughs> จริงคือมากินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไม่รู้ ลืมไปแล้วนี่หมูกรอบพริกเผาไข่คนนะฮะลองดูฮะลุย อืม
เป็นไง
เขาจะคนไข่ยีๆมากับหมูกรอบเลยอะทุกคน
เธอว่าน้ำปลาที่ราดไปอ่ะเหมือนเขาใส่มะนาวมาด้วยไหมมันมีรสเปรี้ยวเนาะ
ใช่มันไม่ได้เค็มแบบเค็มปีโดดอะ
ใช่
อร่อยต้องราดหน่อยนึง อืม
อันนี้เป็นเคล็ดลับเพิ่มความนัว
อืม
นี่เอาไข่แดงไม่สุกราดไปอีก
โอ้โหดูความฉ่ำฮะละมุนทั้งไข่คนทั้งไข่ดาวเนาะ
ใช่ดู
เจ็ดดวงฮะกับหมูชิ้นใหญ่หมูหมัก อือหือ
อืมหมูชิ้นใหญ่จริง
ใช่หมูเขาชิ้นใหญ่นะ
น่า
นะ
เอาไข่แดงไม่สุกไปอ่ะอันนี้เพิ่มความหวานนะเธอ
ใช่มันจะนัวๆมันๆจริงๆในเนี้ยมันจะเป็นซอสแบบคนทุกคนน่าจะนึกรสชาติออกอะมันจะเป็นแบบ
มันออกหวานหวานเค็มๆนิดนึงอ่ะ
หวานๆเค็มๆ ใช่แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยกลิ่นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
นี่ฮะ
หมูเน้น
<laughs> อันนี้ของเธอเท่าไหร่นะจานสั่งมา
ๆของเขา65พริกไข่ดาว
65 บาท
อืม
อันเนี้ยอันนี้เท่าไหร่บอกคนดูหน่อย
อันนี้150 บาทต้มยำ
150 บาทโอ้โหโคตรเยอะ เธอ
กินได้อีกมื้อนึงแหละ
เป็น ใช่สงสัยต้องห่อต้มยำเอาไปกินได้อีกมื้อนึงอย่างที่เธอบอกจริงนะแล้วเนื้อปลาเขาให้มาเยอะจัดอ่ะ
<laughs> ใช่ แล้วน้ำต้มยำแซ่บด้วย
150บาท ใช่คุ้มคุ้มขอลองชิมของเธอบ้างสิ ไม่ได้กินนาน อืม
เป็นไง
มันเหมือนแบบ
รสชาติวัยเด็กที่คิดถึง
กิน อืม มันเหมือนแบบคุณยายทำให้กินเลยนะ
<laughs> น้ำตาจะไหลแล้ว
มันอร่อย มันนึกถึงไง
<laughs> อืม
ความอร่อยของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ว่ารสชาติมันจะมีความคิดถึงของแต่ละคนเชื่อผมเชื่อ
เออเอาจริงคืออยากให้อยู่แถวบ้านเลยอ่ะ นี่เนื้อปลาเธอดูชิ้นใหญ่มาก
เนาะ ใช่เป็นเนื้อปลาแบบนิ่มๆเด้งๆอ่ะ
ใช่
อือหือเป็นไงเธอ
เนื้อปลาคือสดไม่คาวเลยเธอดูแล้วมาแบบชิ้นใหญ่ด้วยนะ
นี่ ใช่ราดไปบนข้าวสวยร้อนๆเนาะเธอเนาะนี่
ใช่เนี่ย
แล้วปลาชิ้นใหญ่ๆราดไปนะ
น้ำแกงฉ่ำๆ
ใช่ นี่ฮะโอ้โหดูดิ <chuckles> หมูชิ้นเล็กไปเลยอ่ะ
เจอเนื้อปลาเข้าไป
<laughs> ใช่ อืม เป็นไง อื้อหือ
เออ โล่งเช้านี้ก็คือพร้อมทำงานแล้ว
พร้อมทำงาน <chuckles> เบนซินเต็มถังแล้ว <laughs> มาเติมมาเติมใครอยากตามมานะครับร้านนี้ชื่อร้านป้าวาประตูแดงอาหารตามสั่งนะครับหาง่ายๆก็คือปักพิกัดมาที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะฮะมาข้างหลังนี่จะเห็นประตูสีแดงๆนี่ร้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามประตูเลยทุกคนหาง่ายๆ
ร้านป้าวาเขาจะเปิดตั้งแต่7:30ถึง5 โมงเย็นเลยนะทุกคนวันเสาร์เขาปิดบ่าย 3แล้วก็หยุดวันอาทิตย์เธอคือให้ดูก่อนว่าปลาเขาอะชิ้นใหญ่จริง <laughs> ดู
<laughs> ชิ้นใหญ่แบบใหญ่กว่าช้อนไปแล้ว <laughs> ไป
ใหญ่ขนาดนี้ ไป
เลยฮะ
โอ้
ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้เนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวผมกินข้าวละ
ตอนนี้ กินก่อนเร็ว
<laughs> โอ้โหช้อนเกือบเข้าไปในคอเมื่อกี้นะ <laughs>